ในส่วนของเทศบาลนครสงขลายังไงบ้างครับ
คงไม่ใช่เฉพาะเทศบาลนครสงขลาคือประชาชนแถวนี้ทั้งหมด ส่วนใหญ่เนี่ยเครือข่ายรถพยาบาลเพื่อ ให้บริการชาวบ้านในกรณีฉุกเฉินเนี่ยก็จะ เราไม่เลือกที่ ไม่เลือกที่ไม่ไม่เลือกเขตอยู่แล้วนะครับแต่คงเนื่องจากว่าในเขตในในเขตเทศบาลนครสงขลาเนี่ยมัน มาจอดอยู่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย พื้นที่ทางนี้เนี่ยก็สะดวกสำหรับทางเทศบาลนครสงขลาแต่เรามีเครือข่ายที่ได้ประสานงานกับโรงพยาบาลต่างๆนะที่จะร่วมกันคิดว่า รถพยาบาลคันนี้เนี่ย จะมีประโยชน์มากกับประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลา เพราะ ตัวโรงพยาบาล ใหม่ที่เกาะยอโรงพยาบาลสงขลาเนี่ยได้ย้ายออกไปเพราะฉะนั้นเนี่ย ในกรณีบางหลายๆกรณีเนี่ยจำเป็นต้องใช้บริการรถพยาบาล นะครับตอนนี้เรามีอยู่ ก็ทยอยทยอยมีแล้วก็ ต่อไปเนี่ยก็จะพยายามบริหารจัดการให้เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชน นะครับต้องขอขอบคุณทางเชฟรอนนะที่เห็นคุณค่า และก็ความลำบากของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาได้มอบรถพยาบาลมาให้ทางเทศบาล
เป็นการบริ เป็นการบริการฟรีไหมครับ
บริการฟรีบริการฟรี แล้วก็จัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ตอนนี้ผมเองนี่กำลังปรับปรุงการ ให้บริการของเทศบาลให้ทันสมัยขึ้นโดยเฉพาะระระบบการการเรียกการโทรการอะไรพวกนี้แล้วพยายามสื่อสารให้ชาวบ้านหาเบอร์โทรศัพท์ที่เบอร์กลางที่จำง่ายๆนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านทราบนะ ของเราเนี่ยจะให้บริการทุกเรื่องไม่ใช่เฉพาะโรงโรงพยาบาลเรื่องเรื่องไฟเรื่องอะไรพวกนี้นะช่วงนี้เนี่ย ทางเทศบาลเองก็พยายามปรับเพื่อให้บริการชาวบ้านได้ได้สะดวกขึ้นแล้วก็ได้ทันใจมากขึ้น ช่วงกลางคืนไฟสาธารณะดับมืดอะไรพวกนี้แล้วก็จะพยายามจัดชุดขึ้นไปบริการ นะครับหลายเรื่องเนี่ย เราก็พยายามถ้า ในงานราชการเองเนี่ยไม่ทำงาน ยังไม่ดีเท่าที่ควรก็จะใช้วิธีการเอาซอร์สนะครับให้เอกชนนะเข้ามาทำนะครับแล้วก็เทศบาลก็จะดูแลควบคุมนะแล้วพี่น้องประชาชนก็ช่วยควบคุมด้วยว่าเอกชนรายนี้ทำงานไม่ไหวไม่ได้เรื่องอะไรพวกนี้เราก็เปลี่ยน เอกชนเสียมาให้บริการก็ ที่จริงทำนองนี้ในงานของ ในส่วนของท้องถิ่นเองเนี่ยเมืองนอกเนี่ยอย่างใกล้ๆเราในมาเลเซียนี่ก็ไปฟังนะงานขนขยะงานอะไรพวกนี้ต่างๆเขา outsource ให้เอกชนทำก็คือจ้างเหมาเอกชนให้ทำแล้วมันจะง่ายต่อการควบคุมดูแลคุณภาพ และ เอกชนเองเนี่ยเขาสามารถพัฒนาทำให้งานประสิทธิภาพ
ครับเรียนเชิญทางคณะผู้จะกิจกรรมอีก อย่างหนึ่งก็คือการปล่อยปลานะครับห้าหมื่นตัวสำนักงานเทศบาลนครสงขลาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเชดาขนาบแก้วนะคะ ผู้เชี่ยวชาญฝ่ายชุมชนสัมพันธ์ บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตค่ะ
บุญราชประธานในพิธีประจำแท่นรับฟังกล่าวรายงานนะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณแอนโทนี เฮนริกนะครับผู้จัดการใหญ่
Be here with you today at the ambulance handover ceremony to commemorate Chevron's fiftieth anniversary. First of all, I wish to express my gratitude to Khun Krisada Boonrat, the Songkhla governor, for presiding.
เราได้เป็นเพื่อนบ้านกับชาวสงขลา ขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีคุณพีระที่ได้ช่วยสนับสนุนโครงการเพื่อสังคมมากมายหลายโครงการของเรา
ในนามของพี่น้องชาวสงขลารู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มา ร่วมงานและเป็นประธานในพิธี ส่งมอบ รถพยาบาลของบริษัทเชฟรอนต่อเทศบาลนครสงขลาของเรา ก็ถาตลอดระยะเวลายาวนานกว่า สามสิบ ปี ถือว่าเชฟรอนนั้นเป็นสมาชิกเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของพี่น้องชาวสงขลาของเรา และเมื่อถึงวาระเฉลิมฉลองของบริษัทเองเชฟรอนก็เองก็ยังไม่ลืมที่จะแสดงความห่วงใยและส่งความปรารถนาดีมายังพี่น้องชาวสงขลาของผม
และในลำดับต่อไป ก็พระคุณเจ้าจะได้ ทำพิธีเจิมรถด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสดี ป้ายไปไหนแล้วป้าย ครับ เชิญนะครับเชิญคณะขันซึ่งไม่เพียงพอนะครับมีผู้รับบริการ เป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัทเชฟรอนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ ได้สนับสนุนนะครับสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมโดยเฉพาะพี่น้องชาวสงขลาเป็นเพื่อให้เทศบาลนครสงขลา ได้รับใช้พี่น้องประชาชน ครับ
เชิญพี่ๆด้านนี้นะคะนักข่าวถ่ายรูปค่ะ
พี่ๆทุกท่านครับเชิญครับ
ค่ะเชิญทางคุณนรินทร์นะคะด้านนี้ค่ะเชิญค่ะ
ต้นไม้ต่างๆตามดับ ต้นเขาน้อยนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ ดำเนินกิจกรรม ในวันสำคัญนี้นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลาและคุณโทนี่นะครับคุณเด็กได้ปลูกนะครับมีสามต้นนะครับเป็นต้นโพ ต้นไทรนะครับแล้วก็ยางนา นะครับส่วนท่านได้มารับต้นกล้าแล้วก็มาปลูก ในบริเวณดังกล่าวนะครับ ป่าห้าร้อยต้นแล้วนะครับก็จะเป็นกิจกรรมต่อมานะครับเมื่อรวมตัว นะครับห้าหนึ่ง ที่บริเวณตรงกลางนะครับ อันนี้คือกิจกรรมหลังจาก เด็กๆเปิดมาแล้ววันนะครับเด็กพิการทางสมองและสติปัญญา
ใกล้ทะเลมันจะรอดไหมเนี่ย แต่รอดต้นขนาดนี้รอด
ส่วนการงานต่างๆของสำนักงานเทศบาลนครสงขลาคณะผู้บริหารนะครับร่วมกิจกรรมตรงนี้ ทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่วยเหลือกิจกรรม
เพื่อถ่ายรูปนะคะ
ถ้าไม่พอก็ตีวงโค้งนะครับวงโค้ง เพื่อความสวยงาม
ทุกคนจะได้มีรูปในในภาพเป็นที่ระลึกนะคะ
ฉันรักเทเลจริงเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลุงฝั่งนู้นเลยครับ ฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้นเลยครับครับผมฝั่งนู้นบ้าง
มันสายเลยประดันดี มันสายเลยมันนี่
ได้ได้เดี๋ยว เช็คในครับ
ผมจะเร่งเรือ
อย่าลืม
ปุ๋ยที่วางอยู่ข้าง ทางออกไปที่โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญานะคะ ก็อยู่ใกล้ๆกับเทศบาลเมือง ชื่อที่หน้าต้น อยู่ที่ซุ้มน้ำค่ะอยู่ที่ซุ้มน้ำ จะเดินทางไปเลี้ยงอาหารที่โรงเรียนสงขลาพัฒนาปัญญานะคะรบกวนลงชื่อที่ซุ้มซุ้มอาหารนะคะ ก็จะมีอาหารไว้ที่เตียง
มันไปก็ต้องไปทั้งหมดถ้าไม่ไปก็
ก็จะมีอาหารเตรียมไว้ให้พี่ๆทุกๆท่านนะคะความร่วมมือนิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมรถที่จะเดินทางไปเลี้ยงอาหารเที่ยง สุดท้ายนะคะต้นไม้ของเราก็ได้ลงสู่พื้นแผ่นดินแห่งประเทศไทยเรียบร้อยนะคะ ทุกต้นนะคะทั้งหมดนะคะ ร่วมกันปลูกลงสู่พื้นแผ่นดินให้กับ มีดอกไม้มาให้พิธีกรด้วย
จอบเจอมันไปไหนหมดเนาะ เดี๋ยวใส่ถุงให้ให้
เดี๋ยวขอตอบนิดนึง
ค่ะ
Yeah, six million baht. Six million divided by six, six million baht.
เขาเหยียบเชือก